เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะผมและนี่คือเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง The Coma สอง Vicious Sister นะครับผมและนี่คือเกมภาคต่อจริงๆแท้ๆเลยนะครับจาก The Coma Cutting Class หรือ Coma Recut นะครับผมที่ออกมานะ เกมนี้ออกมาออกมาอีกสองปีต่อมานะคือ สองพันสิบเก้า ที่ต่อจากเอ่อภาค Recut นะครับผม ก็คือเนื้อเรื่องต่อจากนี้เลยนะครับผมก็เราจะเริ่มบทเป็นมินอานะผมผู้หญิงคราวนี้ คนที่ยองโฮแอบชอบนะครับผมแล้วก็คนที่ยองที่ไม่ชอบยองกิวเป็นที่สุดนะครับผม เรื่องราวจะต่อจากนี้ทันทีเลยนะครับผมหลังจากที่ยองโฮคราวแล้วนี่โคม่านะครับเข้าเข้าส่งโรงพยาบาลนะครับผม ที่จริงไอ้ภาคที่แล้วนี่มันมีเอ่อสองฉากจบนะคือ Good กับ Bad Ending นะ แต่คนส่วนใหญ่จะได้ Bad Ending กันอ่ะก็เลยถือกำเนิดภาคสองนี้ขึ้นมานะครับผม <laughs> ขึ้นมานะครับมาดูกันเลยครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผม ลุยกันต่อได้เลยครับผมกำลังติดพันเลยนะครับ Let's go ลุย Let's go เกมเหมือนเดิมนะครับ
영호야, 같이 가!
โอ้โหยองโฮ
영 호야, 제발 일어나.
นี่นะครับยองโฮกำลังเป็นโคม่าอยู่เลยนั่นครับตั้งแต่ตอนที่แล้วเลยอะ
삼 주 전, 영호는 정신을 잃고 지금까지 깨어나지 못했다. 그리고 그때부터 영호가 자꾸만 꿈에 나와
สามอาทิตย์ต่อจากภาคที่แล้วครับ
날 괴롭게 한다. 분명 내 앞에 서 있는데 결국 꿈일 뿐인걸. 세상엔 꼭 함께해야만 하는 것들이 있어.
สามอาทิตย์นะต่อจากภาคที่แล้วเลย
하 지만 넌 어 디로 가버린 거니?
ก็ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่อ่ะเอาได้จี้มาด้วยอ่ะ
영 호는 정 신을 잃은 와중에도
จี้มาจากยองโฮนี่
이걸 꼭 쥐고 있었어.
เนี่ยกำไม่แน่นมากเลยรูปอันเป็นปริศนา
박 수 미.
ปักซูมี
도대체 누구지?
ผมจะได้เป็นปักซูมีแล้วกันนะเออมันคล้ายๆกัน
왠지 어 디서 본 것만 같아.
โอ้เหตุการณ์ The Coma สอง Vicious Sister นะครับผู้ชั่วร้ายนะครับผมขณะนี้เวลาสองทุ่มห้าสิบโอ้โหสามสัปดาห์ครับหลังจากภาคแรกเลยนะครับอันนี้มาที่โรงเรียนมัธยมปลายเซวาเหมือนเดิมโอ้โหสามอาทิตย์ต่อมาหลังจากภาคที่แล้วอ่ะไม่แปลกแล้วครับที่มินอาจะผมยาวเร็วขนาดนี้ <laughs> ไม่แปลกใจเลย น่าเบื่อชะมัดในที่สุดก็หมดคาบสักทีเนาะ นี่ครับผมยาวขึ้นเลย สามอาทิตย์ต่อมา ได้ชิปเมนด้วย ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้าย อันนี้ผมเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่คือหลักฐานอย่างดี ผมเล่นเป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> หลักฐานเลย ผมเพิ่งซื้อเกมนี้มาครับ <laughs> มีข้อความจากดายอน รหัสแดง ถ้าเธอนั่งเล่นกับอาจารย์รถไวเลอร์เสร็จแล้ว มาเจอฉันที่ห้องน้ำนะ มีเรื่องสำคัญล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันอยากเรียนข้ามข้ามเขามากงั้นแหละ <laughs> สงสัยจังว่ามีเรื่องอะไรกันแน่นะ เอ ดี เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเหมือนภาคที่แล้วเลย A shift D shift เหมือนเดิมครับ เหมือนภาคแรกเลย ภาครถเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มการกระทำเพื่อปฏิสัมพันธ์ กด E เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเลย ตรวจสอบเป้าหมาย กด เอ่อ เพื่อดูสิ่งเป้าหมายที่คุณทำ mission กด alternate นะครับ กดดูแผนที่ก็คือกดตัว M เหมือนเดิม โอเค โอ้โห ภาพลื่นขึ้นเยอะเลยครับ สามอาทิตย์ต่อมาเหรอเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมอาจารย์โรเบอร์ถึงได้ชอบเธอตั้งนานชีวิตเธอคงจะสบายน่าดูเลย อ่า วิ่งได้เหมือนเดิม
어.
บางครั้งฉันก็แอบเข้าไปอยู่ตู้ล็อกเกอร์ของห้องเรียนที่แอบนอนอะไร ก็คนมันง่วงนี่นะ
음.
ทางเดียวที่ทำฉันมีกำลังใจก็คือการไปเที่ยว <laughs> ให้สุดและหยุดที่สลบ <laughs> วันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ถึง ไม่เที่ยงคืน เราไม่นอน เราไม่กลับ อ๋อ เนี่ย
안녕?
อันยอง คืนนี้มีจันทรุปราเต็มดวงล่ะ คือท้ายที่คนเกาหลีได้เห็นพระจันทร์สีเลือดนั่นน่ะ แบบ แบบนี้เมื่อคืนปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นู่นเลย <laughs> หนึ่งเก้าห้าสี่ ผมยังไม่เกิดเลยอ่ะ <laughs> อ่าเนี่ยกระดาน การเรียนเสริมภาคค่ำ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา รับประทานอาหารเย็น สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที วิชาภาษาเกาหลีอาจารย์โกเซจอง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้าห้าสิบนาที คณิตศาสตร์มาจินกู ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบห้านาที วิชาภาษาอังกฤษอาจารย์ซงจียอน ซงจียอนดังนั้นเหรอ ทำไมเรียนพิเศษกันดึกจังเลยอ่ะ มันไม่น่าดึกขนาดนี้นะครับเนี่ย เอาแล้วครับ ฉากชิวๆนะครับ เฮ้ย ทำไมเธอเธอมองมองไม่ชัดล่ะ เอาเป้าหมายคืออะไรเนี่ย เฮ้ยผมมองไม่เห็นอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเจอดายอนหรอ ไปเจอดายอนครับผม เฮ้ย มีนา มินอา จะขอดูเลคเชอร์ภาษาอังกฤษของเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันอยากรู้ว่าเธอเขาจะจดโน้ตกันยังไงนะ กี่ครั้งเลยนะ ที่ฉันจะได้ช่วงเวลาซัมเมอร์อาบแดดอยู่ที่ปูซาน ตอนนี้ฉันคงได้แค่อาบน้ำ น้ำตานองอยู่ที่นี่แทน อาบน้ำตานองเลยเหรอเพื่อน ดายอนอยู่ไหนอะ ผมว่าอยู่ห้องน้ำหญิงมั้งครับ เป็นผู้หญิงอีก อ่าเนี่ยเมื่อกี้ครับ
박민아!
ปาร์คมินอา นั่นเธอใช่ไหม ออกมาได้แล้ว เฮ้ ฉันกำลังใช้สมาธิอยู่นะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ
안녕。
อันยอง ไงคะ ให้ตายสิ ฉันละอายชะมัดเลยอ่ะ เกิดที่เขาว่าไงอดทนให้เป็นเจนี่พอรอคอยให้ได้ <laughs> มีคำคล้องจองด้วย ที่ผมเล่นนี่คือเขาเขาอัปเดตมาแล้วนะครับ อัปเดตมานานแล้วล่ะ อืม ผมเพิ่งมาเล่นนี่แหละ ฉันปงว่าล่ะ แล้วเรียนเป็นไงบ้างอะเธอ ก็เหมือนเดิมอะ อ๋อ ช่างหัวเผลอหลับแล้วก็นอนกรนในคาบด้วยอะ อาจารย์เราเริ่มโมโหมาก ฉันนึกว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกตายตรงนั้นแล้วซะอีกนะ ว่าแต่มีเรื่องสำคัญอะไรอะ ฉันอยากจะรู้จังเลย อ๋อใช่ คือแบบว่าระหว่างทางที่ตอนนั้นจะไปอ่ะ เขาเรียนฉันมาเออไปเจอยองกิวเขาน่ะ เอายองกิวอีกแล้วเหรอ ไอคนภาคที่แล้วนะครับ ฉันอยากไปจากฟังซะแล้วสิ ไอยองกิวนี่คนที่แอบชอบมินอานะครับ เป็นฉันที่ไม่อยาก เออ เป็นฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนกัน คิดว่าฉันควรจะเลิกเดินผ่านนั้นสักทางนั้นสักทีอ่ะ ฉันแบบว่า ถ้าเดินไปพวกสกอยจากห้องสองทับห้าทุกทีโคตรน่ารำคาญเลยเนี่ย ไอหมอเนี่ย เข้าไปเรียนสักทีเถอะ ฉันไม่ได้ว่างตลอดนะ โอเค โอเค อย่าเพิ่งหัวใจวายไปซะก่อนละ คือยองกิวเขาน่าแบบเออ เอาไอ้นี่มาให้ฉัน แล้วก็ขอให้ฉันช่วยเอามันมาให้เธอนะ จดหมายจากยองกิวครับ อ่ะ what the hell อืม มันเขียนว่ายังไงนะ ไงที่รัก พวกเราก็ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะเลิกปากไม่ตรงกับใจแล้วเอาใจมาตรงกันอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> เลือกเลยตกลงหรือปฏิเสธ ด้วยรักและห่วงใยจากยองกิว ทุย <laughs> โอ้ my god <laughs> คุณพระช่วย <laughs> โอ้ my god เลย โคตรเสี่ยว ทำไมฉันขนลุกพองไปหมด <laughs> เออ มาใช้คำน่ารักดีนะครับ มีคนมีคนทำเนี่ยเขาก็ทำช่อง YouTube ชื่ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมไปหา search เอานะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน คนนี้นะครับเป็นคนทำภาษาไทยนะครับ ไอ้กระเด็กปหกเลยหัดเขียนจดหมายรักเลยอ่ะ ก็ปกตินี่ คนไม่รู้จักยองกิวสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขาสักหน่อยอ่ะ แล้วเธอจะเอาไงต่อไป ฉันคงก็ขยำไอ้นี้แล้วปาใส่หัวเขาอ่ะ <laughs> เขาชอบเบสบอลมากไม่ใช่นี่ บางทีเขาก็จะหัวไอ้จดหมายเยี่ยมไปไกลจากฉันก็ได้อ่ะ จริงๆเขาก็พูด เออ เขาพูดก็ฟังดูเข้าท่าดีหรอกนะ หมายความว่าไงอ่ะ เธอไม่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอที่เธอจะแบบว่าหยุดให้ความหวังเขาสักทีอ่ะ เข้าใจว่า ฉันไม่ให้ความหวังเขาเลยสักนิดเดียว ฉันแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาเท่านั้นเอง เธอก็รู้นี่นะ เธอบ่นเรื่องเขาไป เออ เขามาเป็นปีแล้วนะ แล้วต้องตัวเราเรียนสักทีเถอะนา ทำตัวกล้าๆหน่อย แล้วก็ปฏิเสธเขาไปได้แล้วเนาะ อืมอย่าห่วงไปเลยนะ โลเลเหรอเธอคิดกับเรื่องนี้ยังไงก็บอกฉันดีกว่านะ มันก็มีแค่สองอย่างคือเธอชอบเขากับเธอไม่ได้ชอบเขามันยากตรงไหนเหรอ ก็เลยจะคิดแล้วว่าเธอเป็นคนชอบที่มีคนมาสนใจตัวเองด้วยนะ ก็บ้าดิก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันไปคุยกับเขาเอง เธอจะยังไงก็รีบตัดสินใจแล้วกันนะฉันจะได้หลุดพ้นจากเอ่อการโดนหมอนั่นตามรังควานสักที เอาเอาไว้คุยเรื่องนี้ทีหลังแล้วกันนะฉันขอไปเรียนวิชาของอาจารย์ทรงก่อนโอเค โอ้ยตายแล้วสิ มีอะไรเหรอ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะแถมยังฉันลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ห้องเรียนจ้ะฮะ จะช่วยไปซื้อขนมโอฮาน่าที่โรงโรงอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันจะขอบคุณเธอมากๆเลยนะ เดี๋ยวฉันจะตามไป โอเคเธอรีบตามมาแล้วกันนะโอเค โอเคครับผมอ๋อกดตัว ไอ นะครับผม เพื่อดูช่องเก็บของสินะ เอาล่ะ หน้าสาระของรูปใบหน้าของมินอาแสดงที่ปัจจุบันของคุณนะครับผม สิ่งที่ค้นพบจะปรากฏบนแผงผังนี้แทนที่ถ้า รูปอะไรเอ่ยคือแสดงสิ่งที่น่าสนใจนะครับตกใจก็คือสถานที่ที่คุณต้องไปนะครับเป้าหมายคือ question หลักนั่นเองนะครับ mission หลักนั่นเอง โอเค นี่โรงอาหารอยู่ไหนเอ่ย โรงอาหาร อยู่ไหนวะ <laughs> อ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> มาโถเอ้ยก็ภาคที่แล้วนี่นะใช่ไหมจำได้ว่าไอ้นี่มันคือตึกหลักใช่ป่ะ ตึกหลักอันนี้ตึกทิศตะวันตะวันตกนะครับโอเคจำได้ละ ที่นี่คือตึกหลักนะครับถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มีนานี่เธอยังถูกหนุ่มนักแมสบอลคนนั้นตามจีบอยู่อีกเหรอเธอนี่มันโชคดีจริงๆเลยโชคดีที่ไหนกันล่ะเนี่ย What the hell ลงบันไดดีกว่านะครับ นี่ครับจำได้เลย เนี่ยทางเนี้ยเป็นตึกตะวันตกนะครับอันนี้คือตึกหลักนะครับตึกหลักโรงเรียนเซวานะครับนายจะเดินตามไม่ใช่เดินตามทำให้ฉันขนลุกนะเนี่ยโถไม่เอาหน้ากับฉันหน่อยเธออึนจีฉันจะรู้ว่าฉันจะไม่เหมือนผู้ชายคนอื่นเลยอ่ะ บอกไม่ขึ้นมายังไง <laughs> อุ๊ย ฉันควรจะหารุ่นพี่ไว้ไว้นะไม่งั้นมีปัญหาแน่ๆเลยอ่ะ อ้าวรุ่นพี่เหรอครับเนี่ยเอาโอเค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 ไม่อยากยุ่งก็ได้ครับ อ่ะไปโดนอาหารครับผมพลาดแล้วนะครับ โอ้ยเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนเยอะเลย <laughs> โรงอาหารอ๋อโรงอาหารที่แท้จริงเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย อะไรนี่เจอในมิติโคม่าเนาะ เนี่ยดีมากเลย ภายในนี่ผมเจอมุมมองเดอะโคม่าอย่างเดียวเลยอะ นี่ครับไปไม่ได้แล้วเพราะว่า อันนี้มันคือตึกตะวันตกที่ยองโฮไปไปอยู่นั่นเองนะครับผมตรงนี้
어
นักเรียนหลายคนเริ่มพกสเปรย์ที่ใส่ติดตัวเอาไว้มันใช้ป้องกันพวกโรคจิตได้เป็นอย่างดีเลยล่ะจริงเหรอ
왜?
ถ้าไม่มีกาแฟยี่ห้อเดเวสเปรสโซ่จะคงจะหลับทุกครั้งแน่เลยของเขาดีจริงๆ อ๋อกาแฟจากภาคที่แล้วไง ที่ทำให้ตื่นตลอดเวลา
예?
ต้องขายเนาะคือผู้ใหม่ของโรงเรียนมีของขายเยอะแยะเลยล่ะ เข้าขนมโอฮาน่ามากๆเลย ฉันเคยอ่านมาว่าเมล็ดโกโก้ที่เขาจะช็อกโกแลตเป็นเมล็ดโกโก้ที่มาจากเกาะเบอร์เนียวกับเกาะฮาวายล่ะ อย่างนั้นเชียวเหรอ จะที่ถูกของมาจากฝ่ายโภชนาการ
어.
นี่เธอรู้หรือเปล่าทำไมตาแก่มา มาถึงได้ฉายาว่าล็อตไวเลอร์น่ะ รู้สึกเขาได้ฉายานี้ตั้งแต่พวกเรายังไม่ได้เข้าโรงเรียนซะอีกนะ ก็อย่างว่าแหละ สันดอนขุดง่าย สันดานขุดยาก โอ้โห <laughs> สวัสดิ์สำนวนใช่นะเนี่ย อ่าดูซิมีอะไรเอ่ยนะครับ กดได้ทั้งสองอันเลย อ่ะซื้อได้นะครับ โอเค ต้องตรวจสอบแน่ใจว่ามีของช่องว่างอยู่หรือไม่นะครับ มีสี่ช่องเองอ่ะ อ๋อนี่ไงสเปรย์พี่ไทยที่เขาพูดกัน โอเคนะครับ ช็อกโกแลต อ่า ช็อกโกแลตจากภาคที่แล้วครับผม ขนมจากภาคที่แล้ว โอเค เบอร์เกอร์คุนโกกิ อ๋อ เหมือนเบอร์เกอร์ของเซวาที่ยงโฮเคยได้หรือเปล่าอ่ะ <coughs> อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน อันเดียวกันจากภาคที่แล้วเลย น้ำแร่ด้วย อ่า น้ำแร่ก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ ชาเขียวภาคที่แล้วเหมือนกันครับผม เพิ่มฟื้น ฟื้นฟู stamina รวดเร็ว กาแฟเดลเปรสโซ่นะภาคแรกเป็นกระป๋อง ภาคนี้เป็นขวดเลยนะครับ อ่า ถ้าใครจำได้ ไปย้อนดูได้นะครับ คลิปผมทำไปแล้วเรียบร้อย เนี่ย ต่างกันเยอะเลยครับ อ้าว ไม่มีกาแฟไอช็อกโกแลตที่ว่านี่หว่า อยู่อีกตู้หนึ่งแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่ตู้นี้ครับผม ขนมโอฮาน่าอยู่นี่เอง ช็อกโกแลตแสนหวานที่ละลายในปาก เพิ่มหนึ่งขีดเองอ่ะ อ๋อ นี่คือช็อกโกแลตที่เอามาใหม่เหรอครับเนี่ย น้องใหม่เลยเหรอ อันนี้เหมือนเดิมหมดเลยที่เหลือเนี่ย อ่า ซื้อให้ดายอนหน่อย จัดไปนะผม ซื้อแค่นี้แหละ จากนั้นมีอะไรเอ่ย
어?
อุ๊ย อ้าว มาทำไมดายอน What?
야야, 명길이 오고 있어.
อีกใจเร็วสิ มองกิวยองคิวกำลังมาทางนี้ อะอะไรนะฉันฉันฉันยังไม่พร้อมเลยอะ เธอช่วยช่วยอยู่คุยกับเขาไปก่อนนะ ขอซ้อนตัวก่อน ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย ขอซ่อนก่อน <laughs> มาแล้วครับ มาแล้ว ไอ้นี่
おい。
เฮ้ย ว่าไงไอ้ขี้เรือน อะไรของแกเนี่ย ยองกิว อย่ามาเรียกฉันแบบนี้นะ บอกให้ อะไรกัน ฉันแค่หยอกเล่นเธอเองอะ รุ่นพี่ผู้หญิง ห้องสองทับห้า บอกฉันว่าเป็นฉายาใหม่ของเธอนี่ <laughs> งั้นนายก็ไม่ต้องควรไปฟังคำพูดของยายบ้านนั่นนะ แล้วมาทำ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันแค่มาหาอะไรกินนิดหน่อย จะว่าไปเออ เธอเห็นมินอาบ้างไหมอ่ะฮะ เออ มินาน่ะเหรอ ไม่นะ คือฉัน เออ ไม่เห็นเธอเลยอ่ะ <laughs> หลังเลนะเราอ่ะ แต่เธอให้จดหมายของฉันไปแล้วนะ แล้วมินอาว่าไงบ้างฮะ ดูเหมือนเธอกำลังรีบอยู่อ่ะ เพราะฉัน เออ งั้นฉันเลยคิดว่าเธอคงแบบไม่ได้อ่านจดหมายนั่นหรอก โอ้ นั่นก็ช่วยบอกเธอ เอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเอาโถ เฮ้ยซวยละสิ
야!
โย่ เฮ้ย แย่แล้วสิ แกห่วงไง ไอเซหวยฉันก็จะน่าของแกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ อ๋อ ไอเซครับ <laughs> โถเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเซเซโฮเหรอ เออ เอ๊ะภาคที่แล้วนี่ ภาคแล้วน่าจะเป็น อ๋อ เป็นมโนของ ยองโฮเหรอครับเนี่ย ยังภาคนี้ยังอยู่ครับ เออ เซโฮยังอยู่นี่นะไม่น่าเหรอ จะบอกทำไมเนี่ย <laughs> แกมองบ้าอะไรอยู่วะฉันไม่ได้ทั้งวันนะ ไอ้เบ้ เบ้เออเออไงยองกิว แต่มาซื้อขนมปังหน้าพิซซ่ามาฉันแล้วใช่ไหมนายก็รู้ว่าฉันเล่นเบสบอลไม่ดี ตอนที่ท้องยังว่างนะ ให้ตายเสียจะทนไม่ไหวแล้วนะ มินาออกมานี่เดี๋ยวนี้ อ้าว จะบอกทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ย จะบอกทำแมวเลย <laughs> ดายอนเอ้ย ออกมาเลยครับ เอ้ย อะไรของเธอเนี่ยมินาที่เธอทำเมื่อกี้มันแย่มากเลยนะ เอาก็เธอบอกทำไมว่าอยู่ตรงนั้น <laughs> เธอจะตะโกนเรียกฉันออกมาทำไมเนี่ย เขาอุตส่าห์เชื่อเรื่องของเธอได้แต่แท้ <laughs> เธอคือคนที่ทำให้ฉันต้องแบก เอ่อ ต้ารับมือกับหมอนั่นเทน่ะ ให้ตาย ให้ตายสิ เธอเห็นสีหน้าของยองกิวตอนที่พวกเราวิ่งฝ่าเขาออกมาเลยไหมอ่ะ เธอได้ยินคำที่เขาเรียกใช้ฉันหรือเปล่าเฮ้ย ฉันไม่อยากว่าเธอหรอกนะ แต่เธอชอบทำตัวแบบนี้ตลอดเลย ไม่เคยจะรักษาสัญญาเลยอ่ะ เฮ้ย เธอหมายความว่ายังไงกันเนี่ย หมายความว่าเธอควรจะเลิกทำตัวขี้ขลาดได้แล้ว ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอให้ฉันตกที่นั่งลำบากอยู่คนเดียวเลยนะ พอก็ทีที่เมื่อเป็นปัญหาของเธอ เธอก็ไปจัดการได้เธอตรงทีก็แล้วกัน โอเค เชื่อ <laughs> มีเชื่อด้วย เฮ้ย ตายสิทำทำตัว acting ไปได้ เธอมีปัญหาอะไรกันแน่นี่นายอนเอ้ย อุ้ยสายแล้วสิ ถ้าต้องเรียก เออ ถ้าต้องเรียนพิเศษ เข้าข้างอาจารย์ทรงอะเรียนพิเศษนะครับ เรียนพิเศษ อ้าว ห้องไหนอะอ๋อ ห้องเรียนหนึ่งนะครับ ไป ไป ไปเลย ห้องนี้เปล่าอะ โอเคนะครับผม
어, 미나야, 수업 시작해야 하는데.
เออมินเออวันนี้เธอมาสายนะทุกอย่างโอเคไหม โอ้โห นี่สามสัปดาห์ต่อมาของอาจารย์ทรงเลยนี่ <laughs> ไม่เหมือนคนเดิมเลยอะ สวยจัง หนูสบายดีค่ะ ได้ชิปเมนเดอร์ครับผมรู้สึกคนโปรดนะครับ นี่ หลักฐานให้เห็นเลยผมเล่นครั้งแรกนะครับ หนูสบายดีค่ะ แต่หนูรู้สึกเครียดในการสอบที่ผ่านมานิดๆหน่อยนะคะ อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะแจกผลสอบวันนี้แหละอันที่จริงอ่ะ อาจารย์จะขอคุยกับเธอก่อนเลิกเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ แล้วก็เอออาจารย์อยากถามเรื่องยองโฮหน่อยอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะนั่นน่ะสิครับ เธอได้ไปไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่าอาจารย์เป็นห่วงเขานะพาแล้วไม่ได้ไปนะครับผมคือจะไปอ่ะแต่เขาห้ามไว้อ่ะเมื่อสาที่ก่อนอ่ะ หนูไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลทุกวันเลยค่ะ คุณหมอยังบอกไม่ได้ให้เขาไม่ได้ว่าเขาจะฟื้นมาเมื่อไหร่โคม่านะครับผมอยู่ในโรคโคม่าอยู่ตอนนี้ อย่าเศร้าไปเลยอาจารย์เชื่อว่ายองโฮจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะโหดร้ายกับเธอมากสินะ ใช่ค่ะมันไม่ง่ายเลยเพราะหนูสนิทกันมาตั้งแต่ยังเด็กๆอะค่ะเพราะมีเขาอยู่ข้างๆหนูก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยอะอ๋อเขาเป็นเพื่อนซีแต่เด็กๆครับผม ก็ยองโฮมาแอบชอบมินมินอาตั้งนานแล้วเนาะ รู้สึกว่าเหมือนโรงเรียนเซวาไม่เหมือนเดิมเลยสักนิดเดียวนะคะ ฟังนะถ้าเธอต้องการถ้าใครสักคนมาอยู่ข้างๆแล้วก็ อาจารย์อยู่ตรงนี้เสมอเข้าใจไหมเธอไม่จำเป็นจะต้องแบกรับเรื่องนี้อยู่คนเดียวโอเค ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ และมีความหมายกับหมูมากๆเลย ไม่เป็นไรจ้ะเอาไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลังนะอาจารย์มีเรื่องต้องประกาศนะ โอเคครับไป ฉันเป็นได้ว่า skill ภาษาอังกฤษพวกเราจะต้องดีขึ้นมาแน่ๆเพราะตอนนี้เรามีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษามาสอนแล้ว ฉันลงเรียนภาคฤดูร้อนเพื่อที่พัฒนาเกรดตัวเองให้ขึ้นก็ได้ดีจริงๆนั่นแหละ <laughs> วันนี้เธอจะไปดูพระจันทร์สีเลือดหรือเปล่าฉันได้ยินว่ามันหาดูยากมากเลยนะ จะเรียนภาษาอังกฤษกันไปทำไมเนี่ยเมื่อฉันกินเนอะฉันกินนอนเกิดตายอยู่ประเทศนี้ก็ยังได้ อันนี้น่าเป็นที่นั่งยองโฮแน่เลยถ้าจำไม่ผิดอ่ะหรือใช่เปล่าวะผมว่าไม่น่าใช่เนาะเพราะยองโฮมัน อยู่คนละชั้นหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ นั่งนี้นะครับ
자, 모두 조용.
นี่ก็กันแล้วนะทุกคนเราจะเปลี่ยนจะไปใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วนะ How are you doing today? <laughs> อ่านเอาเองนะครับผมผมจะพูดภาษาอังกฤษแล้ว I'm fine, thank you, and you? <laughs> ผมเก่งภาษาอังกฤษพอบ้างนะครับ I'm doing well today, class. I want it introduce you are a newest member of Sewa High. อ่านี่ครับผม He be helping everyone improve English this summer. อ๋อมาช่วย สอนภาษาในช่วงซัมเมอร์เหรอครับ Hello class, my name is Chan. I am very exciting to meet all of you. อ๋อเขาบอกว่าชื่อว่าแชนรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ทำความรู้จักพวกคุณทุกคนนะครับ I'm sorry I can't stay today, but I'm happy I said hi. We talk we talk more tomorrow. อ๋อต้องขอโทษด้วยว่าที่อยู่ต่อตอนนี้ไม่ได้นะครับผม ก็มาทักทายกันได้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำความรู้จักกันใหม่ อ่าเขาบอกงี้ See you later แชนไม่เจอกันนะแชน โอเคแชนไปแล้วนะ I'm sure you all been waiting to see your exam. I hand them out at the end of class. We'll be finishing up a little error. อ๋อ ทุกคนอยากรู้คะแนนสอบกันแล้วนะ อาจารย์จะแจกผลสอบให้ตอนท้ายคาบวันนี้อาจารย์จะปล่อยก่อนเวลา โอ้โห จริงเหรอครับเนี่ย I want you all to see the super blood moon tonight. It's a rare occurrence, but for now, please open your book to page eighty-four. โอ้โห อยากชมอาจารย์สีเลือดเหรอ ตอนนี้ เรามาเรียนกันต่อทุกคนเปิดเปิดหน้าที่ แปดสิบสี่ นะครับ ก็เปิดไปนะครับ จนถึงสี่ทุ่มเลย หมดคาบเรียนแล้วนะครับผม โอเค ก็เรียนจบแล้วนะตอนนี้ อ่า เรียนจบแล้วนะผมสี่ทุ่มอ่ะ
아, 빗돌이라니.
อ่า อ่าไม่อยากจะเชื่อเลยฉันได้เกรดบีอันนี้เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเอาเสียงเหน่อเลยผม
송 선생님이 걱정하실 만하네.
มันคงจะแย่มากเลยอาจารย์ทรงอ่ะ ถึงได้นัดฉันคุยอย่างเลือดเลืออย่างเงี้ย ไอ้บีบวกมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ดีอ่ะ
일단 집에 가야겠다.
กลับถึงบ้านแล้วคงสบายใจขึ้นแหละ
어, 벌써 다 간 건가?
อืมดูเหมือนว่าฉันจะออกเรียนเป็นคนสุดท้ายนะเนี่ย
어?
ฮะ
저건
นั่นมันใครอะ What
세호잖아.
เซโฮนี่ อ้าว
저기서 뭘 하고 있는 거지?
ทำไมเขายังกลับบ้านอีกอะ What the hell เซโฮมาทำอะไรวะเนี่ย ตั้งแต่ภาคที่แล้วละ
저 긴 창 고인데? 잠 겨있지 않았나?
นั่น นั่นมันห้องเก็บของเก่านี่ ฉันนึกว่าทางโรงเรียนล็อกประตูไว้ซะอีกอะ ใช่ครับภาคที่แล้วอะ ห้องเก็บของอะ เข้าไม่ได้เลยนะครับ ภาคที่แล้วอะ ชัดเจนเลย ยองโฮเข้าไปยังไม่ได้เลยในโลกโคม่า ยังเข้าไม่ได้เลยอะ ตอนเนี้ย
뭐가 있길래 그러는 거지?
ถ้าสงสัยจังเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ อืม อยากรู้เหมือนกันอ่ะ เอาแล้วครับผม สี่ทุ่มเวลาเลิกดีเลยแหมยามสี่ทุ่มนะฮะ <laughs> โอ้ยตายแล้วบินอาช่างอยากรู้อยากเห็นเหลือเกินนะ ไม่น่าเข้าไปยุ่งเลย อือหือมืดซะด้วย ใช่ว่าฉัน ฉันเห็นว่าเขามาในห้องนี้นะเนี่ย เซโฮ เข้าไปไหนแล้วเนี่ย ผมทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย อ๋อเหรอ อ๋อนี่ห้องเก็บของนะครับ อ๋อห้องเก็บของหน้าตาแบบนี้เอง อะไรเนี่ย ตรงนี้มองเห็นพระจันทร์สีเลือดได้ด้วยนะ มันดูสวยแปลกๆแฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนั้นนั่นแน่ ที่มันจะแปลกๆนี่ถูกวางอยู่บนโต๊ะ มีรูปภาพวางอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มันผู้หญิงคนเดียวกับที่ห้องคอยเออที่ห้อยคอของยองโฮเลยนี่นะ นี่มันเขียนว่าอะไรอ่ะ ในราตรีนี้จันทราโลหิตจักสาดแสงเป็นครั้งที่สี่และเป็นครั้งสุดท้ายด้วย เมื่อพิธีบูชายัญเริ่มต้นขึ้น ทวาราแห่งความมืดจะเปิดออก และต้อนรับซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายสู่ผืนแผ่นดินนี้ เมื่อยามนั้นมาถึงวิญญาณที่ถูกกักขังของข้าจะเป็นอิสระจากเธอผู้นั้น ฉัน ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เออ แล้วก็หมดสติไปเลยครับ มันได้ผล มันได้ผลจริงด้วย แต่เธอยังยังเอาเครื่องรางนั้นติดตัวมาด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลย ยิงโง่อย่างเธอ นี่มันหลอกง่ายจริงๆเลยนะ เฮ้ย มีใครมากำลังเข้ามา พอผ่านอีกแล้วเหรอ เวนเอ้ย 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 เมื่อไหร่จะเลิกจุ้จ้านกับฉันสักที เฮ้ย น่าเป็นเสียงไอเซโฮหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ่าเนี่ยเข้ามาแล้ว
อืม
อืม เจ้าเด็กนั่นหนีไปได้ ไอเซโฮจริงด้วยอ่ะ ผมว่าเซโฮมันแอบอยู่ครับ เจ้าเด็กนั่นหนีไปได้อีกแล้ว เขาว่องไวกว่าที่เราคิด แต่เขาจำเท่า เออเขาทำเจ้านี่หล่นเอาไว้อ่ะ อืม นั่นไม่ใช่เครื่องรางที่เรากำลังตามหานะ นั่นมันก็แค่ไฟแช็กไร้ค่าอันหนึ่งเท่านั้นเอง ลูกรู้จักเด็กสาวคนนี้หรือเปล่าฮะ เอ่อ ผมเคยเจอเธอมาก่อน เธอเป็นเด็กนักเรียนในชั้นเรียนของคุณซองนะครับ เอ้ย เสียงนี้คุณ เอ้ย หน้าตาคุ้นๆว่ะ <laughs> ว่าแต่เธอเข้ามาในห้องโคม่านี่ได้ยังไงกันเนี่ย เอาล่ะ เสียงคุ้นไหมนะครับ เธอจะเข้ามายังไงก็ไม่ใช่ธุระอะไรของเรานะ อย่าลืมสิ คืนนี้พวกเรามีเรื่องสำคัญต้องทำนะ จะบอกให้ ต่อให้โชคเข้าข้างแม่นกน้อยคนนี้นะ เธออาจจะรอดไปได้สักกี่ชั่วโมงกันเชียว ยองเมย์อยู่ไหนอะ แต่พอเรามาถึงที่นี่ ฉันก็ไม่เห็นเขาเลยนะ เฮ้ย คุ้นๆนะอีกคนเนี่ย ผมนึกชื่อไม่ออกอะ คนภาคที่แล้วไง ใช่ป่ะเนี่ย อยู่ในทีมมะเนี่ย เขา เขาไม่สำคัญที่ต้องทำอะ ไปจับเจ้าเด็กน่ารำคาญนั้นซะก่อนดีกว่านะ ที่เขาสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากกว่านี้ ฉันจะต้องตามหากริชพระจันทร์นั้นให้ได้ ส่วนคนอื่นก็น่าจะรู้คำสั่งท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วนะ นี่จำเอาไว้นะ พิธีของเราทับซ้อนกันเฉพาะคืนนี้เท่านั้น เวลามีจำกัด เพราะฉะนั้นเขาจะทำพลาดไม่ได้เป็นอันขาด อยู่นี่ต่อไปไม่ประโยชน์ไปกันเถอะ โอ้โห ในที่สุด มินอาอยู่โลกโคม่าแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เกิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้พระเจ้า ได้อาชีพไปได้ห่วงหัวใจแห่งความมืดนะครับ โอเค ฉันสลบไปเหรอเนี่ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ นี่ นี่อะไรเนี่ย คุณรับไปเช็คประหลาด ไอโย ไอ ไอเซโฮมันทำทิ้งไว้ครับ ไอเซโฮแน่เลย ไอเด็กเมื่อกี้ที่เข้าห้องเก็บของแล้วมันแอบไว้อะ ไอเซโฮแน่เลยผมว่าเนี่ย อ่า ใช้ไฟแช็กประหลาดนี่ได้นะครับ อ๋อ ทำให้แสงสว่างขึ้น ทำไมไม่เอาไฟฉาย <laughs> วางอีกแล้วอ่ะ แต่ระวังไว้ศัตรูของคุณเห็นง่ายจากเปลวไฟอ๋อโอเคครับ ตกแต่งด้วยโคด้วยแผนที่ สถานที่ประนามแห่งความทรงจำถูกซ่อนถูกถูกจุดซ่อนตัวในที่สามารถของสถานที่คุณจะจำเอาไว้โอเคมีทั้ง บันทึก แล้วก็อ๋อสำรวจได้แล้วก็ซ่อนได้นั่นเองโอเค โอ้โหมืดจังเลยอ่ะ งั้นโอเค หนังสือถูกเออเปิดวางไว้บนโต๊ะชื่อของผู้คนมากมายถูกเขียนไว้อย่างเร่งรีบบนหน้ากระดาษ จงระมัดระวังตัวด้วยแต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองในยามอยู่เดอะโคม่า จงบันทึกชื่อของตัวเอง ไว้เป็นปรากฏแห่งความทรงจำและจดจำไว้ว่าตัวเองเป็นใคร วาย เอส ไว้ไพ่แรกก็มีนะครับ วาย เอส ตัวนี้จำได้เลย ชื่อของฉันเหรออืม ชื่อเป็นสิ่งสำคัญมากในโคโคม่าอย่าลืมชื่อของตัวเองจะส่งผลให้มีมีนาเสียสติต้องเผชิญหน้าความร้ายของมันเธอใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในปรนามของสถานเพื่อบันทึกชื่อของมีนาไว้คุณสามารถเริ่มเล่นเกมใหม่เริ่มเล่นเกมใหม่จากสถานที่คุณบันทึกชื่อเอาไว้ได้ มันก็คือจุด save นั่นเองนะครับผมโอเคครับผม ผมพอเท่านี้ก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อใน part หน้านะผม ผมขอ save ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปกันต่อใน part ต่อไปนะผมเอาแล้วผมจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามที่ช่อง MUI Ozone Gaming กันด้วยนะครับผม เอาละผมโอโซนเกมมิ่งต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน The Coma สอง Vicious Sister ใน part ต่อไปครับผม bye ผมสวัสดีครับเจอไหมครับผม